ช็อก มีแมลงอยู่ในตู้กดน้ำเย็น ใครจะคิดว่าตู้ทำน้ำเย็นที่ดูปกติดีตัวนี้เมื่อเปิดฝาแทงน้ำออกมาดู กลับเจอสิ่งที่ทำให้ขนลุก และนี่คือคราบสกปรกสะสมที่สำคัญมีแมลงตัวเป็นๆอยู่ในเครื่อง เพราะตู้ทำน้ำเย็นที่ไม่ได้ล้างทำความสะอาดจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแบคทีเรีย รวมถึงสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็น ดังนั้นระวังน้ำที่คุณดื่มจากตู้น้ำอาจไม่สะอาดอย่างที่คุณคิด วันนี้เราได้ล้างตู้กดน้ำเย็นให้ลูกค้า โดยเริ่มจากปิดเครื่องและถอดชิ้นส่วน ก็คือถาดรองน้ำและฝาด้านบน ล้างแท้งน้ำโดยใช้เครื่องฉีดพ่นไอน้ำ steamer จุดเดือด 100 องศาเซลเซียส เพื่อฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรีย ใช้น้ำจากระบบ RO ที่ได้รับการยอมรับว่ามีความสะอาดบริสุทธิ์สูงสุด และยังใช้น้ำส้มสายชู ช่วยกำจัดคราบตะกรันอีกด้วย นี่คือสภาพแท้งน้ำหลังจากล้างเสร็จ กลับมาสะอาดเหมือนใหม่ ไร้สิ่งสกปรกและแมลง เงาวับ ใครที่ยังไม่เคยล้างตู้ทำน้ำเย็น ลองเช็คแท้งน้ำดู อาจมีอะไรที่คุณไม่คาดคิดก็เป็นได้ หากสนใจล้างตู้กดน้ำเย็น ติดต่อเราได้ที่ Line Official @526ANPTB หรือเข้าชมผลงานจริงได้ที่เว็บไซต์ siamcoolermart.com